G หก รหัสสั่งตาย
ห้าปีต่อมา เดดีเดดีเด ลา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 ดีลาลา หมากรุกเหมือนงานของเรา คุณต้องเดาความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม บางครั้งเราก็ต้องยั่วยุ ไม่ใช่ในอาชญากรรม การเดินทางของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้เขารู้ไตของเราได้ ควรเอาหมากรุกเป็นวิชาบังคับในโรงเรียนสืบสวนนะ สองตารุกขาด เห็นไหม
อืม ควีน G สี่ แล้วก็ G สอง สักวันหนึ่งฉันต้องชนะคุณให้ได้เลยล่ะ
<laughs> ก็นี่ละ ผมจะให้คุณทั้งคู่นะเก่งกว่าผม นั่นละประเด็นสำคัญละ
ทำใจให้สบายก่อนนะคะ
จะสบายดีค่ะแต่ว่ามัน เลือดเต็มไปหมดเลย หน้าของเขา มันน่ากลัวมากเลยค่ะ
รู้จักผู้ตายหรือเปล่าคะ
รู้จักค่ะ ฮาโรชอมสกี้นักแสดงคุณก็ต้องรู้จัก
เขามักจะเล่นเป็นตัวร้ายเสมอนี่
แต่ว่าเขาเป็นคนดีมากนะคะ
คุณรู้จักเขาเป็นส่วนตัวไหม
ไม่ค่ะ ไม่
คุณเห็นอะไรอย่างอื่นอีกไหม
ค่ะ ตอนที่ฉันเดินเข้ามา มีผู้ชายคนหนึ่ง สวมชุดหนังแบบขี่มอเตอร์ไซค์กับหมวกกันน็อกดำ สายตาของเขานะทำให้ฉันกลัวค่ะ เขา เขาจ้องฉันเขม็งแล้ว ฉันไปที่ลิฟต์เขาออกไปแล้วแล้วในลิฟต์นั่น ในในนั้น
คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าเป็นผู้ชายน่ะ
ค่ะ
สูงแค่ไหนอะ
ร้อยแปดสิบมั้งคะ มันบอกยากค่ะเพราะว่าเขาสวมหมวกกันน็อกนะ
คุณไม่เห็นหน้าเขาเหรอ
ไม่ค่ะ หน้าเขาปิดไว้หมดนั่นแหละที่ทำให้ดูน่ากลัวมันมันดูน่ากลัวมาก
คุณไม่เคยเห็นชายคนนี้ในตึกนี้มาก่อนใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่เคย
ผมเป็นเพื่อนบ้านของเขานะ เราเป็นเพื่อนกัน แต่ว่าไม่สนิทกันนักนะ เคยดื่มเบียร์ด้วยกัน แล้วก็เคยดูฟุตบอลด้วยกัน อาจจะเรียกได้ว่า เราชอบพอกัน
คุณรู้อะไรเกี่ยวกับชอมสกี้เอ่อที่อาจจะเป็นสาเหตุไหม
อืม มี ชอมสกี้เป็นพวกรักร่วมเพศอะนะ ผมไม่เป็นเราถึงเข้าใจกันไง
ทำไมถึงคิดว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมล่ะ
พวกนี้สภาพจิตใจไม่ค่อยจะมั่นคงอะนะ เรื่องเล็กน้อยก็เสียใจมาก แล้วก็การรัดคอเพราะว่าพวกเขาน่ะวิปริตไง
อืม คุณรู้จักคู่นอนของเขาไหม
ผมเคยพบอยู่สองคนนะนะ มันเฟรด กับพอล มันเฟรดเป็นนักออกแบบเสื้อ
นามสกุลอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้นะ คุณไปสืบที่มิสแตร์ทุกคนที่นั่นรู้จัก เขาชุมนุมกันอยู่ที่นั่นนะ
คุณอยู่ไหนนะตอนเกิดเหตุอะ
ข้างๆในห้องผม
มีพยานไหม
ไม่ ผมดูทีวีอยู่
มีของที่น่าสงสัยไหม
อ่าพอมี โคเคนสามซอง รวมไป